เอาละครับ ไปไปใส่เบ็ดกบ ใส่เบ็ดป่าเนาะใส่เบ็ดป่าใส่เบ็ดป่าไป นี่เอา โอ้โห นี่ครับใส่เบ็ดปลา ตามขี้กระเดือน คือใส่ลอยให้รับ
น้ำเจือนเลย
เอาละ ลุ้นกันลุ้นกันหลังแรกมานี่
เรียกตรงข้างหน้านี่มา
โอเค
จริงก็น่าเกาะให้เนาะตัวนี้
นี่นะเซียนเตื่อย กับ เซียนนิดเซียนนิด
วันนั้นลุงใส่ก็ใส่คืนนี้เขาใส่ไปนี้
เออ เอานะครับพี่น้อง รอชมรอลุ้นครับ
ใส่เดือนก็ตัวสวยๆ
คลิปยาวครับคลิปยาวคลิปนี้ลง YouTube
เกี่ยว
นี่ครับเกี่ยวเหยื่อขี้กระเดือน
หนูมีเลยมีแต่ อันมองไปนี่เด้ สายตาโวดีนี่เด้อหาก็น่าสิเกาะเนาะ มีบัง
หลังแรกหลังถอยหลังบ่
โอ้ย
เอาคือถอยวะ
ใส่ไปห้องน้านางคุณ
บ่
ห่างกันเนาะ มีสองเล่
ใกล้ๆกันนะ ใกล้ๆกัน <laughs> เออตีน้ำพร้อมมันป่ามันจะได้กินน้ำใหม่เวลาคน ไอ้ซะ
นั่นนั่นนั่น
ฮะดีฮะดีเดี๋ยวมาเลยกัดมือมันซะ เวลาเขาตีน้ำปุ๊บมันจะมาใหม่เลย
มันว่านั้น
นี่ครับใส่เบ็ด ใส่เบ็ดใส่เบ็ด นำแจให้นา เอาละ ไป เดี๋ยวกูย่างน้ำหลังดีกว่ามั้งหรือยังไงบ่ถ่ายทั้งคู่เลยนี่นี่เด้อ นี่เด้อ เข้าคู่เลย <laughs> นี่เอา มึงสิถ่ายเองบ่ เอานี่เอากูถ่าย ตัวนี้มึงกดกดแล้วแหละ เอานี่ครับ
อ๋อฮะ
เซียนนิดกับเซียนเตื่อย <laughs>
แดงห่าง
ห้องดังได้เขียดตัวนี้ เอาเธอตีหญ้าพร้อมตีดินพร้อมเออ ให้มันมามันก็มาแล้วแหละ แจ้ง <coughs> มันหมานนะปะลงกระถาพร้อม เอาละครับ ไปนิดมาพี่ส่งส่งเบ็ดมากู กูอยู่หลังเออ กูอยู่หลังกูอยู่หลัง
ปังปังเออ
อืม
มันก็ยากมันนี่เลย
ยามใส่เนี้ย เขาสูงเลย ใส่ในหนองใคร
คัน คันพอดีลังเนาะ
มันพอดีเขาว่างมันเหรอ
อืม
เงาตัวสิฟรีอยู่นอกยื้อบ่ถึง
แม่น เอาไฟมันคือบ่ต่อยาสูบ
เดี๋ยว
อือหือ ไปย่างไป นี่ป่าคอมันบ่อนอยู่แถวนี่ใกล้ๆนี่ ว่าว่าอยู่
แล้วโค้งหางนั้นน่ะมาเลย
อืมแม่น
มองเดียวน้ำมันเลิก
แม่น ก็นั่นก็ได้ยินเสียงนี่เบิ่งรถ
อ๋ออีหลีต่างต่างเลย
แม่น
มันก็ทอดไว้ให้กูถูกไหม
ถอดออกมาถอดออกมาทีละอัน มันจังเร็ว
กินเกาะให้พร้อมเนาะ
เสียบนิด
ไม่เนาะ
มึงอย่าจับ
นั่น
ฮะ
กินเกาะพร้อมเนาะ
มันเนี่ยมันก็มันจับคลิปมันจับอันนั้นกินเข้าอยู่ เดี๋ยวมาจับขี้เดือนอีกเข้าปากอีก ไอ้ยะ
โอ้ยพริกเสีย
เอาละ
ตัว
เอารอชมรอชม อ่า รอชม นี่ส่องกูนะ ส่องกูแน่นี่โอ้โห ตกโอ้เหยียบอันนั้นเราไดนี่ได นี่น่ะไอ้ตู้เรานี่
ตัวหนัง
ไอ้ตู้หนาทักเราได้นี่ เหยียบหนาทักไอ้เทียมได้นี่เราหายหัวได้นี่
โอ้ของปีเหรอ
แม่น
มีครบเซ็ต
เอออย่าไปเหยียบได้ เหยียบริมริมเอา
ตู้ปักอันนี้
ผัก ผักสะแงงอืม